ทุกคนดูบรรยากาศวันนี้ หิมะละลายแล้วนะคะทุกคน วานนี้หิมะปล่อยปลายนะคะ น่าแต่ว่า นี่ค่ะทุกคน แห่งบ่ตกหลาย วันนี้มีแสงแดด ก็น้ำแข็งก็ละลายแล้ว
Lämna dem då.
ทุกคนเบิ่งน้ำแข็งที่
Ligger nästan här.
ตกจากหลังคานะคะ ที่เป็นน้ำแข็ง
Jag kan ställa upp.
ค่ะ
Why you sit up there?
<laughs> พ่อใหญ่คุยกับน้องไก่
Han är potatis.
We can plocka upp.
Ja, I think so.
ทุกคนป่าเมืองนี้พาเขาป่า
Ja, no.
<laughs> เขาป่าเก็บเห็ดนะคะ
สวัสดีครับ FC. Now we are on the way again.
ป่า
Today I'm ledig.
หนาวหนาวแล้วว่ามื้อนี้แล้ว ledig ก็คือ
See, here is my
วันหยุด เราบ่ได้ไปทำงานนะ5 มื้อ6 มื้อแล้วค่ะ ตั้งแต่วันพุธ
Christmas tree. See?
เฮ้ย
I'm gonna fix it.
ทุก คนข่อยบ่ได้เอาถุงมือมาหนาวหนาวคนหนาบ่นางแดนเป็นน้ำแข็งน้ำแข็งอยู่เต็มอยู่ <laughs> ถ้าหนาวแห้งสิก็สิกลับคืนทันละค่ะ ไปเก็บเห็ดหม่องใกล้ๆนี่นะคะทุกคนบ่ไปไกลดอกดาวบานนะค่ะ ทางเข้าป่าทางเดิมทางเดียวนี่แหละ เดี๋ยวพ้อเห็ดก่อนนะคะจังค่อยถ่าย
What? See? The wild pig, eller?
โอ้ยฮอยหมูป่าทุกคน
Varför mitt på vägen?
เพิ่นน่ะ มันดุด
Maybe they go lukta. You see?
นี่ค่ะ ฮอยหมูป่า
Aha! Maybe they come home to our
เออ
land.
They cannot go in our land นะ because we have a ตะเกียบ
I don't know before they do.
ค่ะ นี่ฮอยหมูป่าดุด
Yeah, they can go in från vägen. Could take my other jacka. And have
ทุกคนขาวๆนี่คือน้ำ แข็งเลยเนี่ย
huva like you have. Huva.
<laughs> หนาว ทุกคน เฮาเข้ามาหม่องนี่ เพราะว่างวดก่อนนะ หาได้อยู่อะ มันเกิดอยู่ใต้อันนี้แหม นี่แหม มันสิยังบ่ หรือว่าข้อยเก็บเบิดแล้ว <laughs> นี่ทุกคน ข้อยเหลียวมา เอา บ่แม่น บ่แม่นเห็ดกินได้ เห็ดกินบ่ได้ ว่าแม่นแม่น ดีใจเบิด นี่เด้ทุกคน เพีย พุ้นน่ะ หลายอยู่ เดี๋ยวเก็บไปเทื่อละดอก นี่ เห็นบ่นี่ ขาบักยาวนี่ แต่มื้อนี้บ่ย้านดอก พ่อใหญ่มานำทุกคน นี่แหละ อ่ะ ทุกคน พ่อใหญ่เห็น
But you must look, this is not
Nej, den inte.
Nej. People make wrong, they take this också.
พ่อใหญ่ว่า
This, see, is wet.
โอ้ย ว่าแม่นอันนี้
It's no good.
Nej, is poison.
Ja, it's frozen, it's no
ทุกคน เย็นเย็น ทุกคน ตรงนี้ สีสันคือใบไม้ หาว่า นี่ ถ้าบ่สังเกตก็บ่เห็นเด้ทุกคนพี่
You cannot use it. It's frozen, it's no good. Maybe
ทุกคน ของละดอกสองดอกไป อากาศมันหนาวทั้งติดลบทุกคน มันก็ อันนี้ เก็บเลี้ยมไปสิล่ะทุกคน มีบ่หลาย ทุกคน อันนี้เป็นน้ำแข็งไหม
It's flat because of that it's so cold here.
โอ้ย อยู่ใต้ไม้นะคะ พ่อใหญ่ก็เป็นหวัด ทุกคนเห็ดเป็นน้ำแข็ง เบิ่งดูนั่นเป็นน้ำแข็งนั่นน่ะนี่แกนโคโล เบิ่งดู <laughs> เห็ดเป็นน้ำแข็ง เฮ้ย frozen อันเป็นน้ำแข็งก็เป็นค่ะ อันบ่เป็นก็มี
Ha?
Some is frozen.
Ja, jag säger det.
Some is okay.
Mm.
มันแข็ง เป็นไงว่า เห็ดทั้งนี้แข็งแข็งเบิดแล้ว <laughs> อันแข็งกับแข็งอันบ่แข็งก็มีค่ะทุกคน ได้หลายเติบบ่ โอ้ย โอ้ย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  Where is it? เฮ้ยแมงความร้อยอีหลีดอกหนึ่ง
Nej.
อันเนี้ยมือแมนไหน
Va?
It's not kantarell.
Jo.
ไหน Then is another.
Det är kantarell.
มือแมน
It's frozen.
อันนี้ is not kantarell เลย I show you see look
Mm.
นั่น
Nej, is taggsvamp.
อ๋อเห็ดนางไก่แม่ทุกคน
Nästan samma.
นั่นแหละเฮ้ยแต่เหลือตนแท้อุตส่าห์เอื้อนข่อยมาเบิ่ง
Nästan samma.
อ๋อ พยายามมาเบิ่งดอกอีกดอกหนึ่งนี่เหลืองเหลืองว่าซั่น <laughs> ดอกนี้ก็บ่แม่นอีกไหนฮันนี่อีเงินคันตะแลน
Okej.
ไหน บ่แม่นคือซื่อๆ ทุกคนปะหนาวทางกระไตสั่นแล้ว มื้อนี้มาเก็บอยู่หม่องเดียวนี่ได้ หลายเติบอยู่เด้หม่องเดียวนี่ก็ได้ โอเค honey, we can go home.
Ja.
Jättekallt.
Mm. Ja, because det blåser i ansiktet. You don't have any fett because you wash your face hela tiden.
<laughs> เพราะว่าเขาหนาวไว้ก็เพราะว่า เห็นบ่ขี่กวางทุกคน เพราะว่าเขาหนาวไว้ก็เพราะว่าเขาบ่มีอันไขมัน
No.
ป้องกันนั่นอากาศหนาวว่าซั่น นั่นแหละ
See. See, bird nest. See.
เฮ้ย ทุกคนเขากลับมันหนาวอากาศหนาวเกินไป ไปไกลบ่ได้
Ja.
อันนี้ก็ได้หลายเติบอยู่เด้ ข่อยน่ะกินเห็ดทุกมื้อเลยค่ะทุกคน อันที่ตากแห้งไว้ข่อยก็มาแช่น้ำนะคะมาแช่น้ำแล้วข่อยก็ มันฟูมันนั่นอันนั้นขึ้นแล้วจั่งซี้ข่อยก็เอามาอันขั่วหรือเอามาอันผัดแต่ว่าส่วนมากข่อยจะขั่วแล้วก็ใส่รสดีนะคะทุกคนแต่พ่อใหญ่น่ะเราบ่กินดอก <laughs> แต่ว่าข่อยกินเพราะว่า เห็ดน่ะมันมี อิหยังก็สารที่ ต่อต้าน โรคมะเร็งอิหยังซี้ล่ะค่ะข้อยก็เลยอยากพยายามที่จะกินเห็ดทุกมื้อนะคะแต่ว่าก็บ่แม่นทุกมื้ออีหลีดอกหวาก็กินแต่ยามคิดอยากค่ะ นั่นแหละทุกคนมันย่างไปว่าไกลบ่ได้ เพราะว่าอากาศมันหนาว น้ำแข็งน่ะยังบ่ทันได้ละลายเบิดเลยขนาดแดดออก นะคะ <laughs> เอ้ย ทุกคนข้อยเห็นนะ เพื่อนๆนะคะการเดินทางกลับบ้านข้อยก็ ตื่นเต้นนำเพื่อนๆนะคะแต่ว่าใกล้มื้อมาเท่าใดก็เป็นใจหายอยู่ เพราะว่าข้อยน่ะ บ่ค่อยได้กลับบ้านนะคะ3 ปีงวดก่อนนะ5 ปีค่อยได้กลับนะคะงวดนี้ก็3 ปีเต็ม จึงค่อยได้กลับ ก็ คือว่านั่นล่ะค่ะเฮาอยู่ไสเฮาก็ผูกพันหั้นแม่นบ่ทุกคน คันกลับบ้านก็คิดฮอดสวีเดนคันอยู่สวีเดนก็คิดฮอดบ้าน นะคะแฮ่งพ่อใหญ่เลาน่ะเป็นคนสุขภาพบ่ดีอะค่ะทุกคน นั่นแหละหลายคนก็ถามว่าคือบ่ให้พ่อใหญ่มานำ ก็เรื่องนี่แหละค่ะเรื่องสุขภาพเลานี่แหละเพราะว่า ห่าเทื่อ หมอนัดเลาไปผ่าไส้เลื่อนน่ะค่ะเลาก็เลยว่า รอเบิ่งอีกก่อน ถ้างวดนี้น่ะหมอบ่นัดหรือจั่งใด ก็ งวดหน้าอาจจะไปจั่งซี้นะคะทุกคน นั่นแหละ นะคะ ทุกคน <laughs> อากาศเย็น จ้วยจ้วย นี่แหละค่ะคนชีวิตคนบ้านนอกนะคะ แต่ก่อนน่ะ มันย่างเล่นป่าป่าเนี่ยบ่เป็นจั่งซี้ดอก เพราะว่าเขายังบ่ทันได้ตัดป่าแม่นบ่ตะกี้ป่างามงามเด้ป่าประเทศสวีเดนทุกคน จะบ่รกบ่หยังแต่ว่าช่วงเดือนนี้บ่รู้ว่ามันเป็นหยังคือดูบ่สดใส <laughs> ดูบ่สวยคือเก่า <laughs> นั่นแหละ นี่แหละค่ะหม้องนี้ก็จะเป็นต้นนะ อิหยัง อิหยังก็ชื่อภาษาญี่ปุ่น แต่ว่าอยู่นี่เขาเอิ้นต้นน่ะงูอัน อิหยังบุอูมฮันนี่ what heter this grass what heter
Ormbunke.
Ormbunke
Ja, but it's
แปลว่า
they have some other name också.
อูมแปลว่างูแหมทุกคน
Ormbunke.
นั่น แหละ
I don't know why.
ต้นงู <laughs> แต่ว่าก็มีคนไทยน่ะเก็บยอดน้อยๆไปลวกกินอยู่เดะ
And it's very much.
แต่มันก็กิน
Det är jättemycket. Like this
อ๋อ
everywhere.
แต่ว่ามันก็กินบ่นั่นดอกมันก็สิมีสารพิษอยู่ต้องเอาไปต้มไปลวกดีๆเด้อค่ะ ข้อยน่ะบ่ค่อยกิน ผักป่าค่ะทุกคน
They have some other name also, but I don't remember.
ผักป่าที่ข้อยเก็บ ก็คือผักตั๊กแตนนั่นแหละตะกี้ นอกนั้นก็ชิมอยู่แล้วก็บ่กินอีกเลยคือมันบ่แซ่บ มันบ่ข้อยรู้อยู่ว่า มันเป็นสมุนไพรป่าน่ะค่ะแต่ว่าเมื่อเรากินแล้วมันบ่แซ่บมันบ่ถูกปากเราก็บ่อยากกินแม่นบ่ทุกคน นั่นแหละ <laughs> นี่แหละค่ะ นะคะ ทุกคน มีคอมเมนต์หนึ่งที่เขียนถามข้อยว่า เป็นหยังคนอีสานจั่งค่อย ไปหาเอาแต่ผัวฝรั่งแท้พะนะ
Maybe she wanna have Kerstin.
I don't know. I don't ask her.
Ja.
I see her the last time in Koi House
Ja. Mm.
when Koi have a
Jaha, yes.
rupees, yeah, and then I give her a bird, no.
Ja, precis.
ข้อยว่ามันบ่แม่นแต่คนอีสานดอก คนภาคกลางภาคใต้ภาคเหนือก็เอา ผัวฝรั่งหลายนะคะ คำถามนี้น่ะก็บ่ควรจะถามดอก ว่าเป็นหยังคนอีสานจั่งค่อยเอาแต่ผัวฝรั่งแท้หรือว่าจั่งซั้น โอ้ยข้อยละนาย แต่ว่าข้อยก็อยากบอกว่า คนที่เอาผัวฝรั่งอีหลีน่ะ 80% หรือ 90% จะเป็น ผู้หญิงที่เคยมีปัญหาครอบครัวมาก่อนนะคะ อาจจะเป็นการหย่าร้างสามีไทยนอกใจสามีไทยบ่รับผิดชอบครอบครัว แล้วก็ ปัญหาหนี้สินนี่สำคัญค่ะทุกคนนั่นแหละก็เลยเฮ็ดให้ผู้หญิงไทยนะ ถึงเป็น เพศแม่นบ่ทุกคนมีครอบครัวมีลูกมีเต้าก็อยากรับผิดชอบอยากให้ลูกเต้าอยู่ดีกินดีให้พ่อแม่อยู่ดีกินดีก็เลย ผันตัว <laughs> มาหาสามีฝรั่งเพื่อว่าจะได้สามีนะ เลี้ยงดูนะคะ นั่นแหละ แต่ว่าก็สิมีอยู่ประมาณ 10% นะคะที่แบบว่ามีชีวิตเพียบพร้อมเพียงแต่ว่าบ่ชอบผู้ชายไทยเพราะผู้ชายไทยน่ะ เกเรผู้ชายไทยเจ้าชู้หรืออิหยังก็ตามจั่งซี้นะคะ ที่อยากมาอยู่เมืองนอกแล้วก็อยากได้สามีฝรั่งนะคะคือแค่ 10% ที่บ่มีปัญหาครอบครัวค่ะทุกคน นั่นแหละ ข้อยก็เลย อยากจะบอกคนคอมเมนต์นี่นะคะว่าเป็นหยังคนอีสานจั่งค่อยเอา สามีฝรั่ง มันบ่แม่นแต่คนอีสาน ทุกภาคนั่นแหละ นะคะทุกภาคนั่นแหละที่ เอาสามีฝรั่ง
Ja, jag bara äter ägg,
<laughs> นะคะ เนี่ยแล้วขอไปทักทายลูกๆแล้ว
Maybe they fryser.
นั่นแหละค่ะ แล้วก็มีอันแต่ก่อนนะคะแต่บ่แม่นคำถามอันเร็วๆนี้เด้อีกหนึ่งคำถามคือว่าอ้าวยายเจ้าคือหน้าตาดีอยู่เจ้าคือบ่ไปหาเอาฝรั่งรวยๆหล่อๆคือเอาผัวเฒ่าทุกข์แท้ <laughs> ซี้อันนี้คำถามโดนแล้วเด้แต่ว่าข้อยบ่ได้เอามาตอบ ทุกคน ทุกผู้หญิงทุกคนน่ะก็อยากได้คนหล่อคนรวยเบิดนั่นแหละ ข้อยบอกเท่านี้แหละ นั่นแหละเฮาได้แค่นี้มันก็คือเป็นบุญเป็นกรรมเฮาเป็นวาสนาเฮาแม่นบ่ เฮาสิไปอั่น ดิ้นรนแบบว่า เปลี่ยนได้คนทุกข์แล้วเปลี่ยนไปหานั่น คันเฮาวาสนาเฮามีแค่นี้เฮาสิเปลี่ยนไปจากคนก็ตามเฮาก็สิได้แค่นี้แหละ แม่นบ่ทุกคน นั่นแหละ เพราะฉะนั้นในเมื่อเฮามีมือมีตีนมีสมองอยู่เฮาก็ หาด้วยลำแข้งเฮาดีกว่าแม่นบ่ อันนี้ข้อยบ่ถือก็บ่ผิด <laughs> เพราะข้อยศีลข้อยมีแค่นี้ค่ะทุกคน นั่นแหละเอาเว้าแค่นี้แหละ เข้ามาในบ้านก็อุ่นแล้วว่าเนี่ยพ่อใหญ่ก็จะไปเอา
Vänta,
ก็ไปคนนั่นฟื้นซอยข่อย ช่วงนี้นะเราป่วยเราอยู่บ้านทุกคนหามือหกมือนี่ล่ะ มื้ออื่น เรายังค่อยสิไปว่าซั่น แต่ว่าข่อยก็ได้เห็ดมากินอยู่ข่อยก็สิ ผึ่งออกให้มันนั่นละลายมันอะบางอันก็แข็งเป็นน้ำแข็ง นะคะ ทุกคนเอามื้อนี้แค่นี้นะคะค่อยคุยกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ
What is this?
ทุกคนเบิ่งน้ำแข็งยังก่ออยู่เลย ว่าใส่ได้
Paper.
ข่อยทำความสะอาดเสร็จแล้วก็จะ พากันเอา พลาสติกไปทิ่มค่ะทุกคนทำความสะอาดบ้านเอา ของ
Jag måste leka till varm.
ไปทิ่ม เป็นกล่องเป็นกระลังเสีย เอาไปทิ่มพูนในอำเภอพะนะ ก็บ่ไกลดอกหม้องข้อยไปซื้อของนั่นแหละ นะคะแล้วก็จะแวะซื้อหมากไม้ผลไม้นำ อาจจะซื้อ กุ้ง ที่อยากกินนั่น กุ้ง ทุกคนเบิ่งอันที่มันนั่นแข็งมันก็ ยังมีน้ำแข็งอยู่ นั่นล่ะเดี๋ยวเราจะค่อยคุยกันคลิปต่อไปนะคะ